สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่นฟอร์ด Channel one ค่ะ วันนี้นะคะโอก็จะมารีวิวรถนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ รุ่น Ranger XL Plus 4 ประตูยกสูงนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นปี 2021 แล้วนะคะ เป็นแบบที่มีกุญแจรีโมทมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ราคาขายอยู่ที่ 749,000 บาท เดี๋ยวโอจะพาชมรอบคันเลยนะคะ วันนี้ว่าชุดแต่งที่โอ จัดโปรแถมให้ลูกค้ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามโอมาดูในคลิปเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้เราก็แปลงหน้าเป็นหน้า F-150 Spider นั่นเองนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้า F-150 ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ในตัวแกนกลางนะคะ FORD ตัวนี้นะคะ จะเป็นสีขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็พิเศษทำแถมไฟ LED ให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นไฟสีส้มหรือว่าสีขาวได้เลย อันนี้ตัวนี้จะเป็นไฟสีขาวนั่นเองนะคะ ให้มันเข้ากับตัวรถนะคะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านี่เลยค่ะ เราก็แปลงให้ทั้งชิ้นงานเลยนะคะ ตัวนี้ มาพร้อมกับนี่เลย ถ้า F-150 Spider นะคะ จะเป็นไฟ C แบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆใยแมงมุมนั่นเองนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ด้านล่าง อันนี้โอก็แถมให้นะคะ เพราะถ้าเป็นรุ่น F-150 Spider นะคะ ตัวนี้จะมีเบ้าหลอกมาให้ ดังนั้นนะคะ โอจะแถมไฟตัดหมอกให้กับทุกคันนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมา โอก็เลยจะแถมให้เลยนะคะ ในส่วนของตัว ที่จะ present อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนี่เลย ไฟหน้ามัสแตงนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าหน้า F มาแล้วหล่อๆแบบนี้นะคะ ไฟหน้าก็ต้องมานะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มรถคันนี้ให้ดูดุแล้วก็ดูสวยยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้โอก็ทำเป็นไฟหน้ามัสแตงแบบ ครีบฉลาม มีทั้งครีบฉลามแล้วก็มีไฟ daylight นะคะ แล้วก็มีวงแหวนโปรเจคเตอร์รอบนอกเลยนะคะ ตัวนี้จัดเซตพิเศษให้เลยนะคะ แล้วก็แถมเป็นครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยเป็นสีดำหน้านั่นเองค่ะ เพิ่มความดุให้กับด้านหน้าของรถ Ranger XL Plus นั่นเอง ในส่วนของสกู๊ปนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นทรงสกู๊ปทรงเตี้ยมานั่นเองค่ะ เราก็จะทำเป็นสี two-tone ให้นะคะ สีขาวเข้ากับสีตัวรถตัดด้วยสีดำด้านนั่นเองให้มันดูลงตัวนะคะ แถมด้วยด้านข้างนะคะ ตัวนี้ มีพื้นที่ว่างนิดนึงนะคะ เราก็เลยเพิ่มสติกเกอร์คำว่า Ranger เข้าไปให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูด้านข้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ แน่นอนค่ะ ซุ้มล้อตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในชุด F-150 Spider นะคะ ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบไม่มีหมุดนั่นเอง ตัวนี้เราใช้การติดยึดกาว 3M แล้วก็ยิงซิลิโคนอย่างแน่นหนานะคะ แถมยึดน็อตด้วยนะคะ ทั้งบังโคลนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันนี้เรายึดน็อตอย่างแน่นหนาเลยนะคะ ในส่วนของล้อและแม็กล้อและยางนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกมาเป็น ลายดอกไม้นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับยาง Hankook AT2 นั่นเองค่ะ ตัวนี้หน้ายางจะอยู่ที่ 265/70 R16 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นั่นเองค่ะ ในส่วนของลายสติกเกอร์นะคะนี่เลย เป็นลายสัตว์โคนใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะคำว่า Ranger นั่นเอง ในส่วนของชุดครอบนะคะ โอก็แถมเป็นเบ้ารองมือ แล้วก็รวมถึงกันสาดนะคะ อันนี้โอก็แถมให้ด้วยนะคะกันสาดแล้วก็ด้านบนค่ะราวหลังคา ราวหลังคาโอก็แถมให้ด้วยนะคะ เป็นราวหลังคาสีดำด้านนั่นเองนะคะ เดี๋ยวตามโอมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าจะพิเศษขนาดไหน ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ชุด roll bar ค่ะ แน่นอนค่ะ จัดเซต Outlander มาอีกเช่นเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ Outlander ค่ะ โอก็เลือกใช้งานของตัว Outlander ที่มันเป็นทรงแขนยาวนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีห่วงยึดสัมภาระนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นทรงเดียวกับตัว Hamer นั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนด้วยนะคะ ทรงนี้จะดูสวยสวยสปอร์ตนั่นเอง ในส่วนของตัวกันชนท้ายค่ะ แน่นอนค่ะ มาพร้อมกับหัวบอลลากจูงได้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานจริงได้ค่ะลากได้เลยนะคะ แล้วก็แถมเป็นห่วงแดงให้ด้วยนะคะ มีไฟถอยจอดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ในส่วนของชุดข้อฝาท้ายกระบะนะคะ โอก็แถมให้เป็นสีดำด้านนะคะ รวมปลายดาบนี้ด้วยนะคะ สติกเกอร์ เราก็จัดให้มาอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกได้นะคะ ด้านข้างด้านหลัง ด้านหน้าเลือกได้หมดเลยนะคะลายสติกเกอร์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่โออยากนำเสนอ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ตัวผ่อนแรงฝาท้ายกระบะนั่นเองโหตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้า request ขอเกือบทุกคนนะคะ ที่ออกรถไปเพราะว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริงเลยนะคะ ตัวนี้เบาทุ่นแรงเราได้เยอะเลยค่ะ กลับมาเจอในส่วนของด้านในค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ แน่นอนค่ะเซ็ตเบาะหนังนะคะ โอก็จัดให้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าก็เลือกเป็นเบาะหนังดำนะคะ เดินด้ายสีแดงนะคะ มีคาดกลางสีแดงด้วยนะคะ ในส่วนของจอ Android ค่ะ อันนี้เราก็เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ เป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเล่น YouTube Facebook ดูหนังฟังเพลงขึ้นบนหน้าจอนี้หมดเลยค่ะ รวมถึงนะคะ มีกล้องหน้ารถบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกล้องถอยจอดให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรอบคันนะคะสำหรับรุ่น Ranger XL Plus 4 ประตูยกสูงปี 2021 มาพร้อมกับชุดแต่งหน้า F-150 Spider และก็ชุดแต่งรอบคันแบบคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งรถของโอนะคะ สามารถแคปรูปนะคะทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไปให้นะคะ โอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ